สวัสดีครับ rayong-koi Fish Farm ครับ ช้อนเอา ShiroUtsuri นะครับ ขึ้นมาแบ่งปันเพื่อนๆชมกัน ปลาตัวนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ เจ้าของอยู่ที่ราชบุรีครับ ปลาพี่ก้องนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ผมจะมีเปรียบเทียบเคยทำคลิปเมื่อตอนที่เขายังเล็กไว้ให้ดูนะครับ ปลาตัวนี้ก็เป็นอีกตัวที่ผมนำเข้ามาคัดเข้ามาเลี้ยงตั้งแต่ขนาดประมาณ แปด เซนติเมตรนะครับ ตอนนี้ไซส์ สี่สิบ เซนติเมตรแล้วครับ ต้องบอกว่ามีบ้านใหม่เตรียมให้อยู่แล้วนะครับ อยู่ราชบุรี พี่ก้องครับแกฝากดูแลไว้ตั้งแต่ตอนที่แก ชอบไว้เนี่ยน่าจะประมาณ สามสิบ เซนนะครับ ประมาณ สามสิบ เซนโดยประมาณครับ ตอนนี้ สี่สิบ แล้วครับ คือปลาอยู่ผมก็กินเรื่อยๆนะครับ อยู่บ้านก็ได้กินไม่อยู่บ้านก็ไม่ได้กิน มันก็จะโตตามวัยไปเรื่อยๆ แต่ถ้าอยู่กับเจ้าของเนี่ยอาจจะตัวใหญ่เท่าตัวไปแล้วนะครับ ทำคลิปส่งการบ้านให้พี่ก้องได้หายคิดถึงครับ ได้ร่วมชมแล้วก็ ติดตามพัฒนาการกันนะครับ ขอบพระคุณเพื่อนๆคนรักปลาคาร์ฟทุกๆท่านนะครับ rayong-koi Fish Farm ครับ ขอบพระคุณครับ